สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้มา เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ รถไททัน นะฮะก็จะเป็นรถไททัน 2004 เครื่องเบนซิน นะฮะเครื่องเบนซินจริงๆคันนี้ วิ่งมาทั้งหมดนะฮะ เกือบ 700,000 กิโลขาดอยู่ประมาณ 1,000 นะตีไปเลย 700,000 กิโล ก็เป็นการเปลี่ยนคลัตช์เนี่ย เปลี่ยนคลัตช์ในครั้งที่2นะฮะตอนออกป้ายแดงครั้งแรกเนี่ย ก็ขี่มา 300,000 กิโล นะ 300,000 กิโลแล้วก็ 340,000 ตอนนั้นนะฮะ เปลี่ยนคลัตช์ในครั้งแรก นะฮะเปลี่ยนคลัตช์ ครั้งแรก รอบนี้เปลี่ยนครั้งที่2นะฮะ เปลี่ยนครั้งที่2ซึ่ง ในการเปลี่ยน ครั้งที่2เนี่ยแหละครับ ตีไปเลย 700,000 กิโล นะครับ แล้ววันที่หมดเนี่ยแม้แผ่นคลัตช์ยังคลัตช์ไม่หมดนะฮะ แต่ที่มันดังเนี่ยดัง ตอนเหยียบคลัตช์เนี่ยดังเหมือนกล้องกล้องกล้องเนี่ย ลูกปืนมันแตกครับ นะฮะ ลูกปืนมันแตกมันก็เลยดังแต่แผ่นคลัตช์เนี่ยไม่หมดสังเกตดูนะครับ แต่ช่างบอกว่า ไอ ต้องระวังไอ้ตรงเนี้ยสปริงมันจะหลุดออกนะครับ ผมก็ฝืนขับมาประมาณสัก300 กิโลเพื่อกลับบ้าน นะกลับบ้านมาเพื่อที่จะ มาเปลี่ยนที่อู่ช่างประจำนะที่บ้านก็ฝืนขับมาก็ใส่เกียร์5มาตลอดเลย นะครับออก3ออกตัวเกียร์1แล้วก็มา3แล้วก็มา5นะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยลูกปืนตัวเนี้ยครับมันจะดัง เนี่ยตัวนี้ดังแรงมากเลยนะครับเนี่ยดังกล้องกล้องกล้องเลยนะครับแต่ผมก็ฝืนขับมานะครับ ฝืนขับมาจนถึง บ้านเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ช่างก็ได้ทำการถอด นะฮะ ถอดมาปรากฏว่าเหมือนที่เห็นนะครับ ก็คือในเรื่องของแผ่นคลัตช์ไม่หมด แต่ลูกปืนแตก นะฮะลูกปืนแตก โอ้ 300,000เกือบ 400,000 กิโลนะเปลี่ยนคลัตช์นี่คลัตช์ยังไม่หมดนะฮะ คลัตช์ยังไม่หมด นะแต่ลูกปืนมันแตกก่อน นะครับลูกปืนแตกก่อน นะดูอาการดูหน้าตานะครับเนี่ย นะครับ อันนี้หวีก็มีรอยเพราะว่ามีรอยตอนที่ฝืนขับมา ฝืนขับมา มันก็เลยมีรอยนะฉะนั้นช่างก็เลยบอกว่า ถอดลงมาปั๊บ เปลี่ยนหวีด้วยนะเปลี่ยนลูกปืน ประคองเกียร์ ครบชุดเลย นะครับ แผ่นคลัตช์แล้วก็หวี ลูกปืน ตัวใหญ่นะครับ ลูกปืนตัวใหญ่ อันนี้ก็ ตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวใหม่นะครับที่ไปซื้อมานะครับ ไปซื้อมาก็ยกชุด นะฮะก็มี4อย่างมีหวีมีคลัตช์ ลูกปืนตลับเล็กลูกปืนประคองนะฮะ นะแล้วก็ ลูกปืนปลายเกียร์ นะฮะ ปลายเกียร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า ต้องถามช่างนะครับเนี่ยเปลี่ยนตัวนี้แหละครับ ก็ไปซื้อมา เบ็ดเสร็จก็ตีไปเลย เกือบ 4,000 นะขาดไม่กี่ร้อยขาดอยู่ 200-300 นะครับยี่ห้อนี้ นะครับยี่ห้อนี้ก็ จริงๆ ก็ผลิตในไทยนะฮะผม คือสมัยเนี้ยนะ โรงงานไทยก็มาผลิตที่ไทยแต่ว่าอาจจะเป็นแบรนด์ของต่างชาติ มาผลิตในไทยนะฮะแต่ร้านเขาบอกว่าอันนี้ของแท้เลย นะครับ บอกของแท้เลย ก็ผมก็เลยจัดไปเลยครับของแท้ก็ตีไปเลย 4,000 นะครับ 4,000 ก็มีลูกปืน2ตลับนะตลับเล็กตลับใหญ่ แล้วก็แผ่นคลัตช์ นะแผ่นคลัตช์ นะฮะแล้วก็หวี นะก็ยกชุดเลย นะครับเกือบ 4,000 นะตีไปเลย 4,000 นะครับ นี่คือของเดิมนะของเดิมเนี่ย สังเกตดูนะครับแผ่นคลัตช์ไม่หมดนะฮะแผ่นคลัตช์ไม่ลื่นด้วย นะผมใช้มาเกือบ360,000 กิโลนะครับ อันนี้รถขับมือเดียวครับมันก็เลยแบบ แต่ผมรู้เลยว่าผมขับเนี่ยใกล้จะหมดแล้วล่ะ นะแต่ล่อจะเอาจนหมดเลยนะครับพอหมดปั๊บเนี่ยหมดระหว่างทางครับกะว่าจะเปลี่ยนหลายครั้งแล้วไม่ได้เปลี่ยน กะว่า 300,000 โลจะเปลี่ยนนะตั้งเป้าหมายคือไม่เกิน 300,000 โลจะเปลี่ยน นะนี่ก็ 360,000 ว่าแล้วปั๊บเลย นะครับก็ดังเลย นะเหยียบคลัตช์เนี่ยกลังกลึ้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 งนะครับก็ฝืนขับมา200กิโลเกือบ300กิโลนะครับ ขับมา300กิโลเนี่ยดูแผ่นนะฮะ ของเดิมเนี่ยแผ่นคลัตช์ผมยังไม่หมดเลย แต่เนี่ยไอ้เจ้าลูกปืนเนี่ยครับมันแตก เวลากดเหยียบคลัตช์ไปนะครับมันก็ไปกระแทก นะที่มันดังนะ หอนดังกลึ้งกึ้งกึ้งเลยนะฮะก็ฝืนขับมานะพอปล่อยคลัตช์มันก็ดังนิดหน่อยก็ฝืนขับมาเนี่ยประมาณสัก 200-300 โล นะก็คิดว่าพังตรงไหนก็จอดตรงนั้น ก็ยกนะครับก็เลยไปซื้อของใหม่มาตัวนี้ นะครับยี่ห้อก็ตามที่เห็น นะครับ ไม่อันนี้เขาเขียนว่าfrom Japan Japan ก็คือจาก ญี่ปุ่น แต่เราไม่รู้หรอกว่าญี่ปุ่นมันผลิตที่ไหนต่างๆเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ดูยี่ห้อนะครับ มันก็ตีแบรนด์ได้หมดอะทุกวันนี้นะครับเหมือนแบรนด์ไชน่ามา อะไรต่างๆนะครับมันไม่รู้หรอกอันไหนแท้ อันไหนไม่แท้ นะครับแต่มันก็เขียนว่า Japan นะเขียนว่า Japan อยู่นะครับ เบ็ดเสร็จ นะครับ 300,000 กว่าโลอันนี้ตัวแผ่นคลัตช์อันใหม่นะครับแผ่นคลัตช์อันใหม่ แผ่นคลัตช์อันใหม่ก็ รวมกันทั้งหมดเลย4รายการ 4,000 อันนี้ยังไม่รวมค่าแรงนะครับ ยังไม่รวมค่าแรงแต่ว่าช่างก็ กันเองถูกมากเลย นะครับ ช่างก็กันเอง นะค่าแรงก็ถูก นะครับอันนี้ไปซื้อมานะครับซื้อให้ช่างมาเปลี่ยน นะครับแต่ช่างก็คิดค่าแรงถูกมากครับ นะฮะไม่แพงเลย มาเปลี่ยนที่อู่ช่างดำ อู่ช่างดำก็อยู่ที่ ตำบลบ้านโพ นะบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมา นะครับ ค่าแรงถูกมากเลยนะครับที่อื่นผมไปถามแล้ว 3,000 หรือ 4,000 นะครับ 3,000 4,000 แต่ที่นี้ครับ <laughs> นะครับ ไม่ถึง 2,000 นะครับไม่ถึง 2,000 ถูกมากและฝีมือด้วย นะครับก็ต้องขอบคุณ อู่ช่างดำ นะบ้านโพนะครับช่างดำบ้านโพฝีมือกริป นะครับฝีมือ นะครับแล้วก็พอเปลี่ยนคลัตช์มานะครับคุณผู้ชมอันนี้ช่างกำลังใส่นะครับ นะเนี่ยของใหม่ประกบหวีบวก แผ่นคลัตช์นะครับก็เตรียมที่จะประกบใส่นะครับนี่ครับเราต้องลอกของใหม่อย่างนี้เลย นะฮะ ปรากฏว่า ก็ได้มาลอง นะครับอันนี้ช่างก็กำลังจะใส่นะครับ นะฮะ เนี่ยวิธีการทำงานก็ดันเกียร์โอ้ช่างก็ งานเยอะมากรถจอดเป็น 20-30 คันนะครับ ทั้งไม่มีที่จอดเลยนี่โอ้แล้วข้างนอกโอ้คิวแต่ละคนก็มารอกันต่างๆนะครับ แต่ช่างก็เรียงลำดับความสำคัญใครเร่งก็ทำให้ก่อน นะครับรถเนี่ยเต็มอู่เลยฮะเต็มจนล้นออกมาข้างนอกเลยนะครับเพราะอู่นี้ก็ เป็นช่างที่ค่อนข้างที่จะฝีมือนะครับ นะอู่ช่างดำในโคราชนะค่อนข้างที่จะฝีมือทีเดียว นะครับแล้วก็การันตีนะครับทำมานาน นะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเกียร์อะไรนุ่มมากเลยนะครับเกียร์นี่นุ่มมากเลยขับสบายมากเลยนะครับสุดยอดมากนะครับท่านใดรถเสียแถวโคราชก็อู่ช่างดำนะครับอยู่ตำบลบ้านโพนะครับ